สวัสดีเพื่อนสมาชิกผู้นำนักธุรกิจคอมมอนทุกท่าน วันนี้เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่อง ระบบในการสร้างธุรกิจ 3 4 5 5 ในการที่เราจะเดินทางไปถึงเป้าหมายก็คือความสำเร็จเนี่ย ในการทำธุรกิจเครือข่ายณปัจจุบันนี้ ระบบการจัดการหรือระบบการพัฒนาทีมหรือวิธีการให้คนไปสู่ความสำเร็จเนี่ย ถ้าคนส่วนมากเข้ามาอยู่ในโลกของธุรกิจเครือข่ายไม่เข้าใจคำว่าระบบเนี่ยส่วนมากโอกาสที่คนคนนั้นจะประสบความสำเร็จเนี่ย มันเป็นไปได้ยากมากๆวันนี้เราหลายๆคนที่เข้ามาอยู่ในธุรกิจคอมมอนเนี่ย ถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่มีเป้าหมายก็คือต้องการที่จะประสบความสำเร็จการสร้างทีมเนี่ย ให้ใช้ระบบนะให้ใช้ระบบเพราะระบบเนี่ยมันจะช่วยให้คนเนี่ย มีรูปแบบในการทำงานนะครับมีรูปแบบในการทำงานเดี๋ยววันนี้เรามาทำความเข้าใจว่า ระบบ 3 4 5เนี่ยมันจะช่วย ให้ ตัวเราเนี่ยรวมทั้งองค์กรของเราเนี่ยมีวิธีการไปถึงเป้าหมายได้อย่างไรนะครับ ทำความเข้าใจเนื้อหากับระบบแล้วก็ วิธีการใช้ระบบ ที่ทำให้พวกเราเนี่ย ไปถึงเป้าหมาย นะครับ การตัดสินใจของคนเนี่ย การตัดสินใจของคนคนหนึ่งเนี่ยมันต้องเกิดจากปัจจัย3อย่างนี้นะครับคนคนหนึ่งที่ตัดสินใจเข้ามาทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ย ข้อที่1ก็คือเขาต้องมองเห็นโอกาสก่อน เขาต้องเชื่อว่า ไอ้ธุรกิจคอมมอนเนี่ยมันคือโอกาสของเขา ในการที่จะทำให้เขาได้มีชีวิตใหม่ๆได้มีโอกาสที่จะ มีอิสรภาพไม่ว่าจะทางด้านเวลาเงินทองหรือว่าได้รับการ ยอมรับอะไรต่างๆเนี่ย สิ่งต่างๆเหล่านี้เราเรียกว่าโอกาส เพราะนั่นก็คือเขาต้องเชื่อในโอกาสเหล่านี้ก่อน การที่จะทำให้เขาเชื่อในโอกาสเหล่านี้เนี่ย ไม่ใช่ว่าอยู่ๆเขาจะ มองเห็นนะครับมันต้องอยู่ที่คนที่ไปนำเสนอหรือคนที่ไปแนะนำเนี่ย ทำให้เขามองเห็นโอกาสก่อนหรือเปล่าเท่านั้นเอง นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็คือในการทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ยเราต้องขายโอกาสให้เป็นนะครับขายโอกาสให้เป็นคนทุกคนเนี่ย ต้องการที่จะประสบความสำเร็จทั้งนั้นแต่ว่า คนที่ไม่ตัดสินใจหรือไม่ขาดแรงบันดาลใจที่จะทำเนี่ยเพราะเขายังมองไม่เห็นโอกาส เพราะเขายังมองไม่เห็นถึงความคุ้มค่าที่จะทำนั่นเอง นี่คือข้อแรกเขาต้องมองเห็นโอกาสก่อน ข้อที่2ก็คือเมื่อมองเห็นโอกาสแล้วคิดว่าโอ้โหธุรกิจคอมมอนเนี่ยมันคือ เครื่องมือที่จะทำให้เขาเนี่ย ไปสู่คำว่าอิสรภาพของชีวิตเนี่ย แต่บางทีก็คือ แล้วมันจะทำยังไงล่ะ หรือพูดง่ายคือเขาไม่มีวิธีการหรือระบบในการที่ จะนำพาเขาไปถึงเป้าหมาย ไม่มียานพาหนะในการที่จะนำพาเขาไปสู่เป้าหมาย เพราะนั่นก็คืออย่างที่สองก็คือ เขาต้องเชื่อใน วิธีการหรือระบบ นี่เลยครับไอ้ตรงนี้สำคัญในการที่ คนคนหนึ่งเข้ามาอยู่ในโลกของธุรกิจเครือข่าย ปัจจุบันนี้ผมเชื่อว่าธุรกิจเครือข่ายเนี่ย คน 8-90% เนี่ยน่าจะมีโอกาสเข้ามาสัมผัสแล้ว แต่ส่วนมากก็หลุดไป 8-90% เหมือนกัน เพราะอะไรก็คือเขาไม่มีวิธีการ หรือเขาไม่มีระบบ พัฒนาที่ชัดเจน และก็ส่งต่อความสำเร็จได้ เพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเกิดจากอะไรครับ มันเกิดจาก นักธุรกิจที่ไปแนะนำเนี่ยมีความเป็นมืออาชีพระดับไหน ถึงจะชี้ให้เขามองเห็นทั้งโอกาส ชี้ให้เขาเห็นเกี่ยวกับเรื่องราวของระบบหรือวิธีการเดินทางไปถึงเป้าหมาย นี่คือ2ข้อแรก ข้อที่3ก็คือเขาเชื่อในโอกาสแล้ว เราสามารถเคลียร์ถึงกระบวนการเดินทางไปถึงเป้าหมายแล้วว่าเดินทำแบบนี้นะ มันมีระบบมันมีรูปแบบในการเดินทาง เขาเชื่อแล้วล่ะ แต่ว่าถ้าเขาขาดซึ่งความเชื่อของตัวเองเนี่ยมันก็ยากที่จะทำให้เขาไปต่อได้ เพราะฉะนั้นหน้าที่เราก็คือ เราต้อง ทำยังไงล่ะให้เขาถึงสามารถปลดล็อกหรือว่าดึงความเชื่อของเขาออกมานะครับ ซึ่งการที่จะทำให้เขามีความเชื่อออกมาเขาต้องสัมผัสกับพลังอะไรบางสิ่งบางอย่าง หนึ่งละพลังของผู้คน พลังที่คนที่อยู่ในที่เดียวกันเนี่ยแล้วมีความเชื่อไปในเรื่องเดียวกันเนี่ยบรรยากาศต่างๆเหล่านี้มันสามารถปลดล็อกมันสามารถดึงความเชื่อของคนได้ บรรยากาศแบบนี้หาได้จากที่ไหนครับรอบประชุม นะครับนั่นก็คือนี่คือปัจจัยหลักๆในการที่จะทำให้คนคนหนึ่งเนี่ย เมื่อ เดินเข้ามาอยู่ในธุรกิจเครือข่ายแล้วเนี่ยเขาต้องมีความเชื่อ3อย่างนี้อันนี้ทำความเข้าใจกับเพื่อนๆก่อนนะครับ เอาละวันนี้ก็คือ เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวเรื่อง เทคนิคกับคำว่าระบบกันก่อน เทคนิคเนี่ยวันนี้คือคนเข้ามาอยู่ในโลกของ เข้ามาอยู่ ในธุรกิจเครือข่ายเนี่ยเราเห็นคนเก่งๆเยอะไหม โอ้โหคนนี้ขายเก่งนะคนนี้ชวนคนเก่งคนนี้พูดเก่ง ก็คือเก่งสารพัดแต่ถามว่าคนส่วนมาก นะครับเป็นคนเก่งดีไหมดี แต่ว่าในธุรกิจเครือข่ายเนี่ยเก่งอย่างเดียวก็คือมีเทคนิคส่วนตัวโอ้ลึกล้ำมาก ถามว่าคนเหล่านี้ ถ้าเทคนิคเหล่านั้นเนี่ย เป็นเทคนิคเฉพาะตัวเนี่ย แน่นอนก็คือการที่จะประสบความสำเร็จเนี่ยมันยากมาก เพราะอะไรครับก็คือธุรกิจนี้เก่งคนเดียวไม่ได้นะ ถ้าวันนี้เราเข้ามาเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่าง ตั้งแต่หายอดชวนคนลงยอด ทำธุรกรรมอะไรต่างๆเนี่ยอยู่ที่ตัวเราเองคนเดียว ถ้าแบบนี้ก็คือมันไม่เรียกว่าเครือข่ายแล้วครับ นะครับ ก็คือเก่งอยู่คนเดียว เพราะนั่นก็คือคนที่มีเทคนิคเก่งๆเนี่ย ถามว่าถ้าไม่สามารถสรุปเทคนิคเหล่านั้นออกมาเป็นรูปแบบและถ่ายทอดให้คนอื่นเข้าใจได้เนี่ย ธุรกิจเครือข่ายนี่คำว่าสำเร็จคำว่าการประสบความสำเร็จมันยังห่างไกลมาก นะครับ นี่คือเทคนิคนะครับ เราทำความเข้าใจคนหลายคนเนี่ยไม่แปลกที่อยู่ในวงการธุรกิจเครือข่ายเนี่ย เป็นคนเก่งชวนคนเก่ง ขายของเก่ง หรือเก่งอะไรก็แล้วแต่เนี่ย แต่ว่าคนเหล่านั้นไม่ประสบความสำเร็จเพราะอะไรก็คือเขาไม่สามารถถ่ายทอด เทคนิคที่เขามีเฉพาะตัวเนี่ยให้คนอื่นเข้าใจได้ สุดท้ายมันก็ ทำด้วยตัวเอง นะครับทำด้วยเทคนิค ที่มีอยู่ กับตัวเนี่ย แต่สุดท้ายไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ เพราะฉะนั้นเทคนิคเนี่ยกับระบบเนี่ยมันแตกต่างกันยังไง ระบบก็คือให้เรานึกภาพแบบนี้นะครับ ก็คือถ้านึกถึงเซเว่นสมัยก่อนเนี่ย ทุกครั้งที่ลูกค้าจ่ายตังค์เนี่ย แล้วก็ระหว่างจ่ายตังค์เนี่ย สมาชิกของเซเว่นก็จะคุยว่าอะไรครับ รับขนมจีบซาลาเปาเพิ่มไหมครับ เซเว่นมีเป็นหมื่นสาขา พนักงานทุก คนในหมื่นสาขาเหล่านั้น ทุกครั้งที่ลูกค้าจ่ายเงิน จะพูดด้วย คำพูดเดียวกัน ทั้งหมื่นสาขาเลย สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือยอดขายขนมจีบซาลาเปาเนี่ยกลับเพิ่มขึ้นเป็น 4-5 เท่า นี่ไงครับ ก็คือคำว่าระบบ ระบบก็คืออาจจะสรุปออกมาเป็นคำพูดคำเดียว แล้วให้เครือข่ายของเราเนี่ย พูดด้วยคำพูดแบบนี้ เหมือนเซเว่นทำครับ สุดท้ายมันก็เกิดอะไรขึ้น ยอดธุรกิจเพิ่มขึ้นเป็น 4-5 เท่าตัวเลย นี่คือคำว่าระบบมันคำว่าเทคนิคเนี่ยเป็นของเฉพาะตัว แต่ระบบก็คือเป็นสิ่งที่ ทุกคนภายในทีมงานของเราเนี่ย ทำเหมือนกัน นั่นคือคำว่าระบบ แยกแยะออกนะครับคำว่าเทคนิคกับระบบคราวนี้ เหมือนระบบ 3-4-5-5 เนี่ย ชื่อมันบอกหมดแล้ว 3 ตัวแรกมันคืออะไรครับ 3 ตัวแรกก็คืออันนี้ทำไว้สำหรับเพื่อนใหม่ เพื่อนใหม่ที่ เพิ่งสมัครเข้ามา หรือวันนี้เราไปแนะนำข้อมูลให้ใครก็แล้วแต่ แล้วเขาเหล่านั้นเนี่ย ยังไม่สมัครสมาชิก หรือสมัครสมาชิกแล้วก็แล้วแต่หน้าที่ของเขา ในการที่ เราต้องการพิสูจน์ว่าคนคนนี้เนี่ย มีความสนใจจริงหรือเปล่านะครับ1ก็คือเขาต้องเป็นสมาชิกก่อน2เขาต้องตัดสินใจใช้สินค้า3เขาต้องจัดเวลาเข้ารอบประชุม สิ่งต่างๆเหล่านี้ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆเขาจะทำนะครับมันต้องเกิดจากอะไรมันต้องเกิดจาก upline ก็คือตัวของเรานี่แหละหรือผู้นำนี่แหละต้องเป็นคนติดตามให้กับเพื่อนใหม่ ใช้สินค้าเพื่อนใหม่บริหารเวลาเข้ารอบประชุม ซึ่งการที่จะติดตามคนเนี่ยมันต้องมีเทคนิคอะไรครับ มันต้องมีเทคนิคในการติดตามมันต้องมีเทคนิคในการประเมินว่าคนคนนี้เนี่ย ระดับความคิดของเขาหรือเทคนิคในการโปรโมทเทคนิคในการ tee up เทคนิคในการเคลียร์ข้อโต้แย้งนี่คือ เป็นทักษะพื้นฐานที่นักธุรกิจเครือข่ายควรมี นะครับมันก็คือ3เริ่มต้นเนี่ยคนใหม่ ต้องได้รับการติดตามจากผู้นำ เพื่อให้ทำ3เริ่มต้นตรงนี้วัตถุประสงค์ของ3เริ่มต้นที่ทำขึ้นมาก็เพื่อแบบนี้นะครับ มันก็คือ เพื่ออะไรครับเพื่อค้นหาตัวจริงที่รับเงื่อนไขวันนี้ โดยธุรกิจคอมมอนเนี่ยการสมัครเข้ามาโอ้มันสมัครเข้ามาง่ายมากใช่ไหม ก็คือพอสมัครเข้ามาง่ายมากเนี่ยการที่จะค้นหาตัวจริงเนี่ยมันต้องมีกระบวนการกลั่นกรองเพราะการทำ3เริ่มต้นเนี่ยนี้คือกระบวนการกลั่นกรองนะครับกระบวนการกลั่นกรอง ถ้าใครคนใดคนหนึ่ง10คน หรือ20คน และเราติดตามเขาเนี่ยอาจจะมีสัก 2-3 คน ยอมรับเงื่อนไขโดยทำกระบวนการเหล่านี้นั่นหมายถึงอะไรคนคนนั้นมีแนวโน้มที่จะเป็นตัวจริงแล้ว มีแนวโน้มที่จะเป็นตัวจริงแล้วเราก็โฟกัสคนนั้นเลยเอาละคราวนี้พอมีตัวจริงเริ่มฉายแววว่าคนคนนี้แหละ ยอมรับเงื่อนไขแล้วเนี่ยกระบวนการต่อไปที่เราต้อง ใส่ความรู้ให้เขามันมี4ข้อนะครับ4ข้อเขาเรียกว่ากระบวนการ4เรียนรู้ เมื่อเขาเปิดใจในการที่จะทำให้คนคนหนึ่งออกไปทำงานพื้นฐานเนี่ยไม่ใช่ว่า เขาออกไปทำโดยปราศจากความรู้นะครับถ้าเป็นแบบนั้นก็ส่วนมากมักจะ โดนปฏิเสธกลับมา เพราะงั้นหน้าที่ของ upline หรือของโค้ชเนี่ยคือต้อง สอนในสิ่งที่เขาต้องรู้หลักๆเขาเรียกว่า4รู้4รู้นี้มีอะไรบ้างการเปิดใจหรือกระบวนการใช้ 4Y นะครับซึ่งเราสามารถดูคลิปวิดีโอในช่องนี้ได้ กระบวนการเปิดใจการใช้ Why ในการเปิดใจ บริษัทสินค้าแผนก็ต้องมีความรู้นะครับความเป็นมาของบริษัทสินค้าแต่ละชนิดและก็แผนการตลาด การเคลียร์ข้อโต้แย้งเทคนิค บางสิ่งบางอย่างที่ต้องมีนะครับหลักการในการตอบข้อโต้แย้ง นี่คือสิ่งที่ คนใหม่เมื่อผ่านการพิสูจน์จากการทำ3เริ่มต้นแล้วเนี่ยว่า คือตัวจริง เราก็ต้อง ให้เขามาเรียนรู้กระบวนการ4รู้ตรงนี้รู้ที่4คือการทำอะไรครับคือการทำกระบวนการออกไปค้นหาผู้คนออกไปให้โอกาสกับผู้คนโดยมี แนวคิดมีความรู้สำคัญหลักๆที่เขาจำเป็นต้องมีอยู่แล้วโดยการโคชชิ่งหรือสอนจากเรานี่แหละเราก็คือตัวผู้นำนั่นแหละ นี่คือ 4 ตัวที่2นะครับ 3 คือ 3 เริ่มต้น 4 คือ 4 เรียนรู้ คราวนี้พอเรียนรู้แล้วเริ่มมีความรู้แล้วเนี่ย จะออกไปทำงานพื้นฐานแล้ว การออกไปทำงานพื้นฐานเขามีความรู้เขาจริงเขามีหลักคิดเบื้องต้นถูกต้องเขาจริง แต่ว่าในการที่จะปล่อยให้เขาออกไปทำงานพื้นฐานเนี่ยมันก็ต้องมีการวางแผนใช่ไหมครับ วางแผนตรงนั้นเขาเรียกว่ากระบวนการทำ5ค้นหาซึ่ง upline หรือผู้นำหรือโค้ชหรือที่ปรึกษาส่วนตัวเนี่ย ต้องเป็นคนที่ ทำให้เขาเห็นก่อนในตอนแรกอะ ทำให้เขาเห็น เช่นอะไรครับ5ค้นหาก็คือกระบวนการที่1คือการตั้งเป้าหมาย โค้ชที่ดีหรือ upline ที่ดีเนี่ยมันต้องมีการ guideline ให้กับ downline ของเราในการที่ออกไปทำงานพื้นฐานเนี่ย guideline ก็คือต้องกำกับด้วยเวลาเช่นเราอาจจะยกตัวอย่างว่า ระยะเวลาต่อจากนี้3เดือนผ่านไปเนี่ย เป้าหมายที่คุณเห็นว่าคุ้มค่าที่สุดในการเข้ามาทำธุรกิจคอมมอนเนี่ยคุณอยากมีรายได้เดือนเท่าไหร่สมมติเขาบอกว่า สัก 10,000 โอเคนั่นคือเป้าหมายของคุณเดี๋ยววันนี้ คุณกับผมเดี๋ยวเรามาจับมือกันในการที่จะทำให้เป้าหมายของคุณเนี่ยกลายเป็นความจริงเพราะหน้าที่ของ โค้ชหรือพี่เลี้ยงนี่คือต้องเป็นคน guideline ให้เขา เอาละคราวนี้การที่จะทำให้เป้าหมายของคุณกลายเป็นความจริงเนี่ยคุณต้องมีทีมใช่ไหมครับมันก็คือวันนี้เดี๋ยวคุณลอง list รายชื่อจาก เครื่องโทรศัพท์ของคุณนั่นแหละ ออกมา list ออกมาในกระดาษเลย list มันออกมาในสมุดเลยนะ list ออกมา แล้วคุณลองคิดดูสิรายชื่อที่คุณ list ออกมาเนี่ยคนไหนที่คุณคิดว่าคุณชวนแล้วเนี่ยคุณแนะนำเขาแล้วเนี่ยเขามีโอกาสเห็นด้วยกับคุณมากที่สุด ถ้าเขาบอกคนนั้นคนนี้เราอาจจะถาม background ของคนที่เขาแนะนำมาเพื่ออะไรครับเพื่อเราจะ ให้คำแนะนำในกระบวนการที่จะนัดหมายคนคนนั้น นัดหมายคนคนนั้นเพื่ออะไรครับเพื่อออกไปสปอนเซอร์ เพื่อออกไปสปอนเซอร์เนี่ยกระบวนการต่างๆเหล่านี้ก็คือ upline หรือที่ปรึกษาเนี่ยต้องเป็นคน บอกแนวทางให้เขา ทำให้เขาเห็นรูปแบบในการทำงานนี่คือกระบวนการทำ5ค้นหานะครับ มีรายชื่อแล้วก็นัดหมายเพื่อลงไปให้โอกาสหรือการสปอนเซอร์นั่นเอง นะครับพอมีการสปอนเซอร์และกระบวนการต่อไปก็คือกระบวนการอะไรครับ กระบวนการติดตามเพื่ออะไรติดตามเพื่อให้ทำ3เริ่มต้น ดูสิไอคนที่ไปสปอนเซอร์มานั้นคือตัวจริงไหมพิสูจน์โดยการ ความตั้งใจสามารถ ทำ3เริ่มต้นไม่ว่าจะเป็นการขายสินค้าและก็การบริหารเวลาเข้ามา ในรอบประชุม เพื่อค้นหาตัวจริงต่อไป นี่คือ5ตัวที่3 3 4 5นี่คือ5ตัวที่3นะครับ5ตัวที่4พอเริ่มมีทีมงานนะครับเริ่มมีทีมงาน คนที่พอมีทีมงานแน่นอนมันก็ต้องขึ้นมาเป็นผู้นำใช่ไหมครับเพราะผู้นำเนี่ยมันต้องมีกิจวัตร5ข้อของผู้นำที่ต้องทำในแต่ละเดือน 1 อย่างน้อยๆเนี่ยต้องขึ้นสู่ตำแหน่ง Silver หรือมากกว่า 2 ก็คือเข้ารอบประชุมพร้อมกับมีบทบาทในรอบประชุม3 ก็คือรักษายอด 500 PV ทุกๆเดือน แล้วก็วางตัวเป็นต้นแบบที่ดีให้ทีมงานเนี่ยมีความเชื่อมั่นศรัทธา นี่คือกิจวัตรของผู้นำข้อที่ 4 กิจวัตรของผู้นำก็คือติดตามดูแลให้คำปรึกษาคนใหม่ทำ3 4 5 5 มองเห็นภาพไหมครับ ก็คือแต่ละลูปที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะมีนักธุรกิจเกิดขึ้นซ้ายขวาของคนคนนั้นเนี่ยแต่ละลูปที่วนไปของ3 4 5เนี่ยคราวนี้มาดูภาพตัวอย่างบางทีพูดไปเนี่ยอาจจะยังมองไม่เห็นภาพนะครับ วันนี้เพื่อนๆเนี่ยเป็นผู้นำผู้นำก็ต้องทำอะไรครับทำกิจวัตร5ข้อ5ข้อคืออะไรอย่างน้อยขึ้นตำแหน่ง S เป็นอย่างน้อยเข้ารอบประชุมพร้อมมีบทบาทรักษายอดเดือนละ500คะแนนแล้วก็วางตัวเป็นต้นแบบที่ดีให้ทีมงานมีความเชื่อมั่นศรัทธาและก็ติดตามดูแลให้คำปรึกษาคนใหม่ทำ3 4 5นี่คือเริ่มต้นตัวของเพื่อนๆวันนี้ก็คือขึ้นเป็นผู้นำก็ต้องทำกิจวัตร5ข้อ และก็หน้าที่ต่อไปก็คือทำอะไรครับติดตามเป็นที่ปรึกษาเพื่อดูแลคนใหม่ทำ3เริ่มต้นพอคนใหม่ทำ3เริ่มต้นเริ่มมีคนใหม่บางคนที่ยอมรับเงื่อนไขก็ต้องทำอะไรครับถ่ายทอดกระบวนการ4รู้นี่คือก่อนที่จะออกไปทำงานพื้นฐานก็คือต้องถ่ายทอดหลักการ4รู้หรือ4เรื่องที่เขาต้องรู้ตั้งแต่3เริ่มต้น4เรียนรู้ตรงนี้มันมีทั้งคลิปวิดีโอให้ไปทบทวนแล้วก็ผู้นำเนี่ยต้องเป็นคนที่สอนควบคู่ไปด้วยเพื่ออะไรครับเพื่อไปทำงานพื้นฐานทำกระบวนการ5ค้นหานะครับ5ค้นหาเพราะกิจวัตรของผู้นำเนี่ยดูแลคนใหม่ทำ3 4 5นะครับ3 4 5พอ3 4 5แล้ว คนใหม่คนนั้นก็เขาจะเริ่มมีทีมใช่ไหมครับเขาจะเริ่มมีทีมพอเขาเริ่มมีทีมไอ้คนใหม่ในจุดเริ่มต้นเนี่ยก็กลายไปเป็นผู้นำผู้นำก็ต้องทำกิจวัตร5ข้อนะครับคนใหม่คนนี้กลายเป็นผู้นำเขาก็ต้องไปดูแลเพื่อนใหม่ทำ3เริ่มต้นเนี้ยลูปมันเป็นแบบนี้นะครับลูปมันเป็นแบบนี้ในการทำงานตามระบบ3 4 5ลูปเวียนวนไป1ครั้งจะมีผู้นำเกิดขึ้นอย่างน้อยๆ2คนอย่างน้อยๆ2คนทุกครั้งที่ลูปวนไปเนี่ยทุกคนก๊อปปี้เลียนแบบทำตามลูปแบบนี้เนี่ยซ้อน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 กันไปเดี๋ยวระยะเวลาผ่านไปสัก1ปี2ปีเนี่ยมันจะมีผู้นำซ้อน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 เกิดขึ้นนี่คือระบบการทำงานที่สามารถทำให้คุณเนี่ยเลียนแบบก๊อปปี้แล้วก็ส่งต่อได้เพราะอะไรก็คือเรามีไอ้องค์ประกอบในการสนับสนุนเนี่ยองค์ประกอบในการสนับสนุนที่จะทำให้คุณเนี่ยทำงานง่ายขึ้นองค์ประกอบของระบบตรงนี้คืออะไรครับ1สื่อ ในกระบวนการของความสำเร็จ สื่อซึ่งปัจจุบันนี้ก็คือมีช่อง YouTube เว็บไซต์ และก็ เพจ สิ่งต่างๆเหล่านี้เราเรียกว่าสื่อ โดยเฉพาะสื่อทางด้าน YouTube เนี่ยเราสามารถส่งคลิป ให้กับทีมงานไปทบทวน นะครับไปทบทวนความรู้ที่เราได้คุยกับเขา ปัจจุบันนี้ก็คือบางทีเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องไปพบหน้าพบตานั่งคุยกัน แต่ว่าถ้าไปนั่งคุยแบบออฟไลน์ได้มันก็ดี แต่ว่า บางทีการเดินทางอะไรเราก็สามารถใช้วิดีโอคอลในการคุยเขาได้นะครับในการโปรโมทให้เขาดูสื่อ รวมทั้งตัวเราเองก็ต้องดูสื่อ นี่คือองค์ประกอบของความสำเร็จก็คือสื่อ 30% แล้วก็รอบประชุม 30% วินัยในการใช้ระบบนะครับวินัยในการใช้ระบบแล้วก็ออกไปทำเนี่ย 40% การใช้ระบบคืออะไรครับ คือการดูสื่อคือการเข้ารอบประชุมเนี่ย รวมกันเป็น 60% แต่ว่าถ้า ไม่มีวินัยนะครับไม่มีวินัยโอกาสที่จะประสบความสำเร็จยาก ระบบจะเขียนมายังไง แต่ว่าถ้าคนทำไม่มีวินัยทุกสิ่งทุกอย่างจบครับ นะครับเพราะฉะนั้นธุรกิจเครือข่ายในวันนี้ก็คือองค์ประกอบของความสำเร็จหลักๆก็คือสื่อ 30% รอบประชุม 30% แล้วก็วินัย 30% นะครับแล้วก็แนวคิดอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งตรงนี้เราก็ต้องค่อยๆปลูกฝังไปเดี๋ยวจะมีในสื่อช่องนี้นะครับพวกเราคอยติดตามในสื่อของเรา เราจะมีทักษะแนวคิดอะไรต่างๆที่จำเป็นในการที่เราจะทำธุรกิจเครือข่ายให้ประสบความสำเร็จ พอเข้าใจนะครับเกี่ยวกับเรื่องระบบ 3 4 5 5 วันนี้เนี่ย ทุกคนก็คือเนี่ยถ้าทำตามลูปนี้เนี่ยเดี๋ยวมันจะมีผู้นำเกิดขึ้นซ้อนๆกันไปเพราะวันนี้คือกระบวนการของความสำเร็จเนี่ยวันนี้ก็คือ มันอยู่บนหลักของเหตุผลนะครับ ผลลัพธ์คือความสำเร็จ ทุกคนต้องการผลลัพธ์ 100% ใช่ไหมวันนี้แต่การที่เราจะต้องการผลลัพธ์ 100% เนี่ยในจุดเริ่มต้นก็คือต้องสร้างเหตุปัจจัยให้มันเอื้อ ที่จะเกิดผลลัพธ์ในวันข้างหน้า 100% ถ้าเหตุปัจจัย 100% ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นมันก็ 100% เพราะฉะนั้นกระบวนการของความสำเร็จวันนี้ก็คือมันอยู่ด้วย กฎของเหตุและผล ที่เป็นวิทยาศาสตร์ที่สามารถจับต้องได้ นะครับเพราะฉะนั้นก็คือถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะประสบความสำเร็จให้ใช้ระบบนะครับให้ใช้ระบบตรงนี้เนี่ยเป็นระบบที่ จะมาช่วยสนับสนุนเนี่ยให้ผู้นำหรือโค้ชหรือตัวเราเนี่ย ทำธุรกิจได้ง่ายขึ้นเพราะหน้าที่ของเราก็คือ ใช้ระบบนะครับใช้ระบบไม่ว่าจะเป็นสื่อ 30% รอบประชุม 30% แล้วก็วินัยในการทำ นะครับวินัยในการทำแล้วก็วินัยในการใช้สื่อใช้ระบบเนี่ย 40% รวมกันเป็น 100% นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็คือการประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายคอมมอนเนี่ยมันไม่ใช่ของยากเลย แต่ว่าเพื่อนๆต้องรู้จักใช้เครื่องมือวันนี้เราต้องฉลาดในการใช้เครื่องมือนะครับเราต้องฉลาดในการใช้เครื่องมือในการที่จะนำพาตัวเราเองเนี่ย ไปถึงเป้าหมาย ในวันข้างหน้าก็คือเราต้องการผลลัพธ์ 100%เนี่ย มีรายได้จากคอมมอนเดือนละ 3 ล้าน นั่นคือผลลัพธ์ที่ทุกคนต้องการ แต่วันนี้ก็คือเราต้องมาสร้างเหตุปัจจัย ขึ้นมาก่อน ต้องทำเหตุปัจจัยให้สมบูรณ์แบบผลมันถึงจะสมบูรณ์แบบ นะครับ เพราะฉะนั้นคือทุกคนเนี่ยถ้าเดินตามระบบตรงนี้เนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนสามารถ ทำได้อย่างแน่นอน ไม่จำเป็นต้องเก่งครับ ไม่จำเป็นต้องเก่ง เหมือนอย่างที่ผมพูดในตอนแรกวันนี้ก็คือ ถ้าเก่งมีแค่โอ้มีเก่งขายเก่ง ชวนคนเก่ง พูดเก่ง แต่ถามว่าคนเหล่านั้นทำไมถึงไม่ประสบความสำเร็จไอ้นั้นคือเป็นเทคนิคส่วนตัวครับ มันยังไม่ใช่ระบบ แต่วันนี้ก็คือถ้า เราเข้าใจคำว่าระบบ คุณไม่จำเป็นต้องเก่ง คุณก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้นะครับ ก็ ไอเนื้อหาในระบบ 3 4 5 ตรงนี้นี่คือเนื้อหาที่สามารถทำให้เพื่อนๆไปสู่ ความสำเร็จได้ไม่ยากนะครับ วันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้ แล้วก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ เดี๋ยวช่องของเราก็จะพยายามอัปเดตคลิปต่างๆ ที่เป็นความรู้ในการทำงานเพื่อพัฒนาเพื่อนๆ ให้ถึงเป้าหมายมั่นใจทุกคนทำได้ แล้วก็ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ สวัสดีครับ